มาต้อนรับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ มามานะคะ ในวันนี้เนี่ยก็จะนำบทความดีๆนะคะ มาพูดคุยบอกกันในช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีมากๆเลยคุณหนูดี เพราะว่าอาจจะเจอปัญหานะคะ หลากหลายรุมเร้า แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าอ้าว ศุกร์นี้เนี่ยจะเปิดธุรกิจทำงานทำการได้เหมือนเดิมไหม หรือว่าต้องปิดต่อไปจะทำยังไงดีคือเครียดมากในช่วงของโรคระบาด ซึ่งในตอนนี้ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอยากจะให้คุณหนูดีเนี่ยแนะนำสิบสิ่งสำหรับการที่เราจะมีสุขภาพจิตที่ดีในช่วงนี้หน่อย
ใช่แล้วนะคะ ก็เรายังคงอยู่กับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าสถานการณ์นี้หนูดีคิดว่าก็ยังดำเนินอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถือว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนร่วมประสบการณ์กันแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเบรกสามเราก็อยากจะฟังว่าคุณผู้ฟังที่จะโทรเข้ามาแชร์เนี่ยจะแชร์ว่าตัวเองทำอะไรถึงได้แบบจิตใจแบบแข็งแกร่งเข้มแข็งอยู่ได้ในในช่วงเวลาแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าคุณต้องเผชิญแบบสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าการเงินเนี่ยขอให้รับรู้ไว้ว่าพวกเราทุกคนเนาะจากคลื่น MET หนึ่งศูนย์เจ็ดเราส่งกำลังใจให้เราก็เป็นอะไรที่เราเป็นห่วงกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยค่ะก็เป็นบทความที่หนูดีว่าดีมากๆเลยนะคุณผู้ฟังถ้ามีเวลาลองเข้าไปอ่านนะคะในเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน Facebook MET หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ
ค่ะ
ชื่อว่า ten things mentally strong people do during a pandemic นะคะ
อ่า
คือสิบสิ่งที่คนที่สุขภาพจิตดีนะคะจิตใจเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยทำในช่วงที่มีโรคระบาด pandemic คือแบบระบาดกันไปทั่วโลกกันเนาะแล้วก็อันนี้มาจากเอ่อ Facebook แล้วก็วารสารนะคะ Psychology Today
ค่ะ
ดิฉันชอบนะดิฉันคิดว่าหลายๆคนทำอยู่แล้วล่ะไม่งั้นในสิบข้อเนี่ยต้องมีทำอยู่แล้วไม่งั้นต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่เลยช่วงนี้เนาะ
ใช่นะคะ แล้วเราก็โพสต์ อ่า บทความเนี้ยที่คุณหนูดีเพิ่งพูดไปเนี่ย เป็น เป็นคอมเมนต์ภายใต้รูปภาพของคุณหนูดีที่บอกถึง status ในวันนี้นั่นเองนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เขาแนะนำอย่างไรบ้างถ้าเราอยากจะมีสุขภาพจิตดีในช่วงนี้
คิดว่าหลายคนทำอยู่แล้วแน่ๆนะคะข้อที่หนึ่งนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยมีการ limit มีการจำกัดนะคะการดูข่าวต่างๆเกี่ยวกับโรคระบาดคือเอ่อแน่นอนล่ะเราต้องดูเราต้องรู้ว่าอยู่บ้างใช่ไหมคะว่าเอ่อตอนนี้สถานการณ์ไปถึงไหนอ่ามีคนติดเชื้อเท่าไหร่เพิ่มขึ้นหรือลดลงความเสี่ยงคือเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่าเราจะต้องเลือกจากสถานที่ที่เชื่อถือได้อาจจะสักสองที่สามที่เอาไว้เปรียบเทียบกันแล้วก็คือคือจบเท่านั้นก่อนอย่างอื่นอาจจะอ่านเล่นๆแต่ว่าไม่ใช่อ่านแล้วแบบโอ้เอามาเครียดว่าไม่ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้การจำกัดการเสพข่าวก็สำคัญในทุกๆสถานการณ์ที่มันแบบเป็นอะไรที่รุมเร้าเนาะแล้วเดี๋ยวไม่ใช่แค่เรื่องนี้เนาะคุณปูเป้คุณผู้ฟังอย่างเวลามีข่าวแบบฆาตกรรมหมู่หรืออะไรประมาณเนี้ยอืมอ่านแค่ประมาณหนึ่งให้รู้ว่าเราจะปลอดภัยได้ยังไง
ค่ะ
เสพจนนอนไม่หลับเนี่ยเราก็เห็นกันมาแล้วเนาะบางคนอย่างตอนนั้นที่มีข่าวฆาตกรรมดิฉันก็ที่แบบเป็นการคดีลาลาเบลดิฉันดันไปดู
อืม
ตอนที่เขาลากเข้าห้องแล้วก็วนลูปอยู่สามลูปก็นอนไม่หลับอยู่หลายชั่วโมง
ค่ะ นะ
เตือนตัวเองว่าอย่าดูก่อนนอน
ค่ะ ตอนนี้นะก็คือมันมันมีข่าวที่ที่เราจะต้องรู้ คือมันจำเป็นที่ต้องรู้จริงๆนะคะ สถานการณ์บ้านเมืองก็สำคัญ แต่ทีนี้รู้ปุ๊บ โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวตอนเมื่อวานเหมือนเหมือนจะประกาศ แต่ก็ฟังแล้วงงๆ ไม่เป็นไรค่ะ งงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันนี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่านะคะ จากนั้นเมื่อเราทราบแล้วก็เบนเข็มเลยไปดูอะไรที่มันจะลงใจคลิปสัตว์น่ารักหน่อมแนมอ่าคลาสต่างๆ เดี๋ยวนี้มีสอนออนไลน์ทุกชนิด ทุกชนิดจริงๆ วันนี้รู้สึกว่ากาแฟยี่ห้อดังเนี่ยเขาก็จะมีสอนวิธีการเป็นบาริสต้า at home ตอนบ่ายโมงด้วยคุณก็เข้าไปดูได้ เนี่ยคือทุกอย่างมันมันมีมาให้เราเพียงแต่ว่าเราจะเลือกเสพแบบไหน
จริงจริงจริงค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเสพสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราเราเราเข้าใจว่าโอเคเอ่อสิ่งที่เราต้องทำนะปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกปลดล็อกแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยรู้ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยค่ะถ้าเรามีความรู้สึกอะไรเช่นมันไม่ได้ปลดล็อกดั่งใจเราหรือบางคนบอกโอ้ไม่ยังไม่อยากให้ปลดบางคนอยากให้รีบปลดเนี่ยสมมติความรู้สึกอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นค่ะข้อที่สองเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ยอมรับความรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นให้ถือว่าเป็นปกติอะไรที่มันเคยไม่ปกติมาก่อนก็ถือว่าอย่างที่เขาเรียกว่าปกติใหม่เนาะคือ
อืม
new normal ก็คือเออความรู้สึกเนี่ยแหละของเราบางคนก็หวาดกลัวแต่บางคนมันแค่อึดอัดขัดใจไงทำไมฉันออกไปผมฉันยาวหมดผู้ชายช่วงเนี้ยหนูได้เห็นคลิปขึ้นมาเยอะมากคุณปูเป้แต่ผมให้แฟน
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยผมยาวไม่รู้สึกอะไรมันก็ยาวแล้วก็ยาวอีกนิด
อืม
คนผมซอยอะช่วงเนี้ยขัดใจมากใช่ไหม
ใช่
การทำผมไม่ได้ผมยาวออกมาดิฉันก็เห็นลูกน้องดิฉันบางคนผู้ชายนี่ต้องคาดใช้ที่คาดผมแล้วอะเพราะว่าผมมันลงมาบังตาเขาก็ตัดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าเออมันก็ความรู้สึกมันจะมันจะไม่เหมือนเวลาปกติแหละก็อย่าไปอย่าไปผลักไสอย่าไปรังเกียจมันอีกอันนะคะก็ข้อที่สามเขาบอกว่าจะ follow ใครสมมติจะดูใครที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าให้เลือก leader ที่เราอยากจะ follow ก็คือให้ดูว่าใครที่เป็นผู้นำนะคะที่ออกมาบอกข่าวหรือทำตัวยังไงอะไรยังไงเนี่ยเราก็เลือกคนที่ถูกใจเราอย่าไป follow คนที่มันขัดใจไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบไปกันใหญ่เนาะความรู้สึกมันจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่
ค่ะ
ลองเลือกดูค่ะเราก็เห็นผู้นำ
อืม
ประเทศนะคะ
ค่ะ
คนนั้นบอกคาดหน้ากากคนนี้บอกไม่คาดหน้ากากใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณก็เลือกคนที่คุณชอบอาจจะไม่ต้อง follow คนของคุณก็ได้
อืม
ก็ที่เป็นคนของประเทศคุณจะ follow ใครก็ follow ไปนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร แล้วก็ข้อแรกเขาบอกว่าจำกัดการที่จะอ่านข่าว แต่ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าจำกัดโซเชียลมีเดียด้วยก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะบางทีสิ่งที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียมีทั้งจริงและไม่จริง มีทำให้ตื่นกลัว
อืม ค่ะ
จริงหรืออะไรยังไง คุณก็อาจจะต้องเลือกแล้วก็จำกัดนะคะ และในช่วงนี้ข้อสุดท้ายสำหรับเบรกนี้ดิฉันชอบนะ เขาบอกว่าถ้าตัวช่วงนี้ตัวเรารู้สึกทำงานได้ไม่มากแค่เท่าที่ตัวเองอยากทำ
ค่ะ
ให้สงสารตัวเองเยอะๆ
อืม
กดดันตัวเองว่าต้องโอ้โหมี productivity ต้องสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้
ค่ะ
ถ้าอะไรทำไม่ได้
อืม
ก็ให้กำลังใจตัวเองซะ
ค่ะ
ด่าว่าแล้วก็กดดันตัวเองมากเกินไปในช่วงนี้มันตัวแปรมันหลากหลายที่เราคุมไม่ได้เนาะ
อืม นะคะ ก็เป็น เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยจะพยายามอยู่นะคะ พยายาม คำว่าพยายามมันไม่ได้ง่ายใช่ไหมคุณหนูดี มันต้องแบบว่ามี เอ่อ การฝืนใจตัวเองนิดๆหน่อยๆ ในช่วงนี้เนี่ยสุขภาพจิตดี บางคนบอก อุ๊ย ฉันไม่ได้มีต้นทุนมาเหมือนเธอเดินบนสายรุ้งทุ่งลาเวนเดอร์อะไรยังไง แต่ว่าเราก็อยากจะให้คุณเนี่ยลองปรับกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะยังไงมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนาน
ใช่ อาจจะนานกว่าที่คิดเนาะ จนกว่าจะมี จนกว่าจะมีวัคซีนหรืออะไรกว่ามันจะกลับไปเป็นปกติ ก็มีสิทธิ์อาจจะถึง สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน เราก็รักษาสุขภาพจิตไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นบ้าไปซะนะคะ ช่วงนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ อ่ะ และตอนนี้เรามาคุยกับคุณหนูดีกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ห้า ข้อที่เหลือในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสเนี่ยทำให้หลายคนเครียด มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
มีค่ะ แล้วก็จะบอกว่าบางสิ่งเนี่ย เอ่อ คือคิดว่าหลายๆคนทำอยู่แล้ว อย่างที่บอกตัวดีเองเนี่ย ก็มีโอกาสได้ทำหลายข้อเลยค่ะ เพราะว่าสิ่ง เอ่อ อันนึงนะที่เขาบอกแล้วดิฉันชอบมากนะ แล้วช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหม นั่นก็คือการทำสมาธิค่ะ ฝึกสมาธิ
อืม
อย่างดิฉันน่ะ เคยไปวิปัสสนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลายรอบ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือถือโอกาสเลยว่าเราก็นำมา เอ่อ อย่างตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยค่ะ เราจากเมื่อก่อนเราขับรถไปทำงานรถติดเป็นชั่วโมงเนี่ยค่ะ เราก็เอาเวลานั้นแหละมาฝึกวิปัสสนาข้ออ้างมันก็หายไปว่าโอ้ตายแล้วช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย เพราะว่าต้องออกไปทำงานตลอด
ค่ะ
เออเธออยู่บ้านตลอดอยู่แล้วเนี่ย ทำไม่ได้ก็ความผิดเธอแล้วกันประมาณเนี้ย แต่มันช่วยมากนะ เพราะว่าอย่างตัวหนูเดียค่ะ อ่า บางทีเรากังวลเราเครียดเรากังวลหลายคนนะคะ กังวลห่วงคุณพ่อคุณแม่ห่วงน้องห่วงลูกน้องห่วงห่วงไปหมดเลย ก็จะแบบการทำฝึกวิปัสสนาเนี่ยมันจะทำให้เราได้วางอย่างน้อยก็ในชั่วโมงนั้น แล้วบางทีก่อนก่อนวิปัสสนาดิฉันก็จะแบบเครียดกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วผู้หญิงนะก็จะมีวันนั้นของเดือนด้วย ช่วงนั้นมันก็จะแบบเครียดกังวลในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดด้วยนะ อะไรที่ไม่ต้องกังวลอ่ะ ช่วงนั้นก็จะเอามากังวลหมด วิปัสสนานี่ก็คือเป็นทางออกให้ดิฉันไม่สติแตกไปในช่วงนี้นะคะ โมทนาสาธุที่ได้ไปเรียนมาก่อน
อืม
วิกฤตนะ
ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็บังเอิญมากเลยว่ามิกกี้ก็แนะนำเหมือนกันว่าอ่าในช่วงเนี้ยคือหนึ่งในการลดความเครียดที่ดี แค่ประมาณสัก สิบห้า นาทีที่คุณจะเจียดได้สำหรับการทำสมาธิก็จะทำให้คุณนั้นอ่ามีภาวะร่างกายที่ผ่อนคลายขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลักการวิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากมาย และการทำสมาธิถือเป็นเรื่องของสากล ไม่ได้มาตีตราว่าอุ๊ยฉันศาสนานี้ฉันทำไม่ได้ไม่ใช่นะคุณหนูดี
ใช่ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่อย่างพระพุทธเจ้านะคะที่สอนหลักการทำฝึกสมาธิวิปัสสนาเนี่ยค่ะท่านก็สอนทุกศาสนาแล้วก็อย่างในปัจจุบันก็คือ ทุกคนทุกศาสนาคือคนจากทุกศาสนาในโลกใบนี้ เคยฝึกวิปัสสนากันมาหมดแล้วอย่างน้อยก็มีคนหรือสองคนที่ฝึกเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณศาสนาไหนนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคุณปูเป้ลูกเพจหนูดีเนี่ยที่อยากไปฝึกวิปัสสนาแล้วสมัครไปแล้วแต่ไม่ทันคือไม่อย่างที่บอกนะคะใครฝึกก่อนได้ใช้ก่อนถ้าคุณมีโอกาสนะคะโอกาสมาเมื่อไหร่ที่คุณไปได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนสายไหนใครที่สอนสมาธิแล้วอยู่ใกล้คุณแล้วในเมืองไทยโชคดีมากนะสอนฟรีไม่คิดตังค์เหมือนแบบหลายๆประเทศในเมืองนอกเนาะก็เรียนเลยค่ะเรียนเสร็จเนี่ยพอเกิดวิกฤตคุณได้นำมาใช้เนาะเพราะว่า ไม่ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นศาสนาไหนเลยทีนี้เนี่ยค่ะช่วงนี้เนี่ยสำหรับหลายๆคนบอกว่าการนั่งสมาธิยังไม่เคยเรียนทำไม่เป็นยิ่งนั่งยิ่งไปโฟกัสในสิ่งที่เครียดก็ไม่เป็นไรคุณอาจจะทำในลักษณะที่ว่าเล่นโยคะออกกำลังหรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้คุณนะคะรู้สึกว่ามันมีความผ่อนคลายเกิดขึ้นตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วล่ะว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะมันจะถูกมองว่าปกติเรียบง่ายสูงส่งหรืออะไรคุณทำแล้วคุณผ่อนคลายคุณทำถ้ามันไม่ได้ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายไปละเมิดใครทำซะเพื่อให้ใจคุณผ่อนคลายทีนี้เนี่ยอีกข้อหนึ่งนะคะในบทความเนี้ยเขาอะพูดดีมากนะ อันนี้เขาบอกว่าเวลาช่วงเนี้ยค่ะถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าตระหนกละฉันติดหรือยังฉันคือหนูดีได้คุยดิฉันก็เป็นนะทุกคนที่ดิฉันคุยด้วยนะต้องเคยมี moment อย่างเงี้ยอย่างน้อยหนึ่ง moment
ก็ช่วงแรกๆที่มันมาดิฉันน่ะระแวงมากเราก็เคยคุยกันออกหน้าปัดวิทยุนะคุณหนูดีมันมันแบบเอ๊ะเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะตัวคลั่นๆร้อนๆเนื้อตัวเอ๊ะหายใจแน่นๆหน้าอกคือแบบคิดไปเองอุปทานไปเอง
ใช่จะอุปทานใช่คำนี้เลยมันจะมีแบบเฮ้ยติดยังแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งหนูที่อยู่ที่บ้านดิฉันกินน้ำเย็นแล้วมันสับหลักอะแบบ
อืม
แค่ขึ้นมาแล้วบุกแม่บ้านนี่วิ่ง แบบคุณหนูดีเป็นโควิด สิบเก้า ไม่ฉันไม่ได้เป็นฉันน้ำ
ค่ะ
โอ้ด้วยแล้วฉันก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนฉันก็เห็นอยู่
อืม
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
บอกว่าถ้ามีอาการอุปทานขึ้นมา ก็ให้รีบประเมินความเสี่ยงตัวเองก่อน ถ้าคุณอะความเสี่ยงต่ำคุณก็เก็บตัวอยู่บ้าน คุณก็คาดหน้ากากตลอดไปไหน คุณมีใส่ดิฉันเห็นบางคนน่ะไปหยิบของในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่บางคนนะแฟนดิฉันเองนางเอาถุงมือแพทย์ไปใส่ค่ะนางเอาถุงมือแพทย์ไปใส่
เออ นี่
แล้วก็อุปทานว่าตัวเองติดโควิดไปแล้ว
อ้าว นะคะ
ไม่เข้าใจอะไร
อืม แต่เขา เขามีคำเตือนมานะคะว่าเรื่องของการใส่ถุงมือเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ถามว่าควรจะใส่ไหม ก็มีการพิสูจน์กันแล้วนะคะ คุณหนูดีจำได้ไหมว่าสมัยตอนคุณหนูดีไปเรียนที่อเมริกาเนี่ย ร้านอาหารอะไรที่จะต้องหยิบจับสมมติทำแซนด์วิชเบอร์เกอร์อะไร เขาจะให้พนักงานใส่ถุงมือ ถูกไหมฮะ เป็นกฎ
อืม
และปรากฏว่าพอเมื่อเราเนี่ยสัญชาตญาณเมื่อเราใส่ถุงมือปุ๊บเนี่ยเนื้อของเรามันไม่ได้ไปสัมผัสกับไอ้สิ่งข้างนอกถุงมือไง เราก็จะเลยรู้สึกว่าไม่ได้สกปรกอะไร ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นปกติจนชินว่า อ้าว คุณแม่ค้าคะ ตำมะม่วงสับๆมะม่วงเสร็จ ฝานมะม่วง อ่า แล้วก็เอามือที่ใส่ถุงมือเนี่ยไปรับเงินต่อ แล้วก็มาสับมะม่วงคลุกเคล้าอะไรต่อไปยำแหนม มัน มันไม่ได้ช่วยให้สะอาดขึ้นเลย เผลอๆจะสกปรกมากกว่าเดิม เพราะคุณเนี่ยคิดว่ามือเราไม่ได้แตะต้องอะไรเลย คุณก็เลยไม่ค่อยระมัดระวังเท่าที่ควร
ใช่ใช่ต้องระวังมากๆแล้วก็การถอดถุงมือก็สำคัญสมมติคุณใส่เนี่ยคุณต้องแบบมีสติตลอดนะว่าหยิบอันนี้แล้วไปหยิบอันนู้นเพราะถุงมือมันป้องกันตัวเราแต่บางทีเราหยิบอันนู้นอันนี้อันนู้นคือคนอื่นน่ะมันก็โดนไอ้ที่เราไปจับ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 มาเพราะฉะนั้น
อืม อืม
คนที่ใช้ถุงมือคุณต้องแบบตั้งสติแล้วเวลาถอดอ่ะต้องถอดพลิกกลับซึ่งบางทีอยู่บ้านดิฉันก็ใช้นะคะในในบางกิจกรรมจำเป็นต้องใช้เนาะก็จะต้องถอดพลิกกลับแล้วก็แล้วก็เอาด้านด้านนอกกลับมาไว้ด้านในแล้วก็หยิบทิ้งแบบระมัดระวังมากๆเนาะ
อืม
การใช้ถุงมือก็เป็นเป็นอะไรที่คุณต้องศึกษาดีๆแล้วก็
ค่ะ
จะใช้แต่ละหนนั้นสิ้นเปลืองนะคะทั้งทรัพยากรทั้งทุนทรัพย์ของเราเองก็ใช้เฉพาะที่จำเป็นแล้วก็ใช้คุ้มทีนี้อีกข้อหนึ่งคุณปูเป้ดิฉันก็ชอบนะ
อืม ค่ะ
บอกว่าข้อเนี้ยคือให้เราอะสังเกตว่ามีใครที่เป็นพิษในชีวิตเราอยู่บ้าง
อืม
ตัวเนี้ยแหละซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ช่วงที่มันเป็น pandemic หรือช่วงวิกฤตโรคระบาดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะมีความอดทนต่อบุคคลที่เป็นพิษเหล่านี้ได้คือเรามีแบบมีพลังงานเหลือพอไง
เออ
แต่พอช่วงนี้คือพวกเรามันก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เองก็ไม่ค่อยจะรอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้คุณดูเลยว่าคนที่เป็นพิษเนี่ยสมมติเขาบอกบางทีเป็นคนในครอบครัวนะคือเข้าใจคืออันนี้มันก็บทความฝรั่งเนาะ
อืม
ฝรั่งหลายคนก็ทนพ่อทนแม่ตัวเองไม่ได้นะคะใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าถ้าคุณทนไม่ไหวเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ต้องโทรหาทุกวันแต่คุณใช้วิธีการอีเมลหรือแชทหรืออะไรเพราะว่าบางทีคุยกับคนที่มีพฤติกรรมเป็นลบมากๆช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะทำตัวคุณให้ดำดิ่งลงไปด้วยกับเขาก็บางทีเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็อาจจะหยุดคุยไปก่อนเลยแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวก็เลือกวิธีที่คุณน่ะเซฟตัวเองด้วยในการติดต่อพูดคุยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสองข้อที่ดิฉันก็ชอบมากเลยก็คือ ข้อที่เก้าคือดูแลตัวเองยังไงที่ผ่านมาอะไรที่ชอบทำในการดูแลตัวเองอาจจะต้องทำเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างดิฉันน่ะมักจะมีน้ำมันนวดสะสมไว้ชอบเอามานวดแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเพราะส่วนใหญ่ออกไปร้านสปาไงคะมีคนมานวดถูกไหมสปอยตัวเองที่ผ่านมาตอนนี้นะคะฝันไปเถอะค่ะไม่มีใครมานวดตัวเราได้
อืม
น้ำมันนวดออกมาแล้วก็นวดตัวเองอ่ะแบบเออก็แบบเอาอะพอถูไถเรามันก็พอมีฝีมืออยู่บ้างแต่ที่เจ็บใจที่สุดคือดิฉันนวดหลังตัวเองไม่ได้ดิฉันก็พยายามแบบเอื้อมแบบ
แหมคุณก็มีอีกคนหนึ่งที่จะคอยช่วยถูหลัง
โถคนคนนั้นคือพี่โพใช่ไหมนางก็โถนางไม่ใช่แนวนางจริงๆนะคะบางทีไปขออะไรนางก็จะแบบแล้วนางไม่อยากโดนตัวใครด้วยค่ะช่วงนี้
โอ้โห คุณหนูดีเราเป็นแฟนเราก็ต้องบิวแบบร้อนจังค่ะช่วงนี้ช่วยเอาน้ำแข็งมาลูบนิดนึงได้ไหมคะ เหมือนจันดาราไง
ขอบคุณมากๆค่ะ
ดิฉันดิฉันเดี๋ยวจะบอกเองว่าเสื้อผ้าต้องใส่แนวไหนการพูดต้องออดอ้อนประมาณไหนเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณผู้ฟังดีกว่านะคะโทรมาเมาท์มอยเรื่องของในการรักษาสุขภาพจิตของคุณให้มันดีในช่วงนี้คุณมีวิธีอย่างไรหรือจะมาสอบถามคุณหนูดีก็ได้เบอร์โทรศัพท์ของเราเบอร์นี้นะคะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สามค่ะ
We love to share.
มาแล้วสายของคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรียนสายกับคุณ
คุณแม็กกี้ครับ
คุณแม็กกี้เสียงสดใสมากเลยสุขภาพจิตต้องดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าคือดีสุดเลยครับ
ดีสุดไหนเล่าซิว่าในช่วงนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำไมสุขภาพจิตของเราถึงได้อยู่ในช่วงที่ดีสุดคะ
อ่าอันดับแรกคือช่วงพักงานเนาะแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวอันดับแรกเป็นสิ่งที่เยี่ยมที่สุดที่ผมรอคอยมาแสนนานมาก
อืม
มีโอกาสถือว่าเป็นเป็น point ที่ที่มีความสุขที่สุดแล้วอันนี้นะครับแล้วก็ได้ได้ได้ทำได้มีความรู้หลายๆอย่างระหว่างอยู่บ้านนะครับหมายถึงเรียนออนไลน์อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ก็เสี่ยงกับการกำลังจะตกงานเป็นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าก็ไม่ท้อนะครับก็ก็ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้นิดนึง
ดีมากก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้นะคะกับคุณผู้ฟังรวมถึงหลายๆคนที่จะเผชิญสถานการณ์เพื่อนปูเป้ก็เจอแล้วก็มีความเครียดแต่ทีนี้เนี่ยทางออกที่เราจะรับมือทำอย่างไรคะสำหรับคุณผู้ฟัง
อันดับแรกเลยผมตั้งสติอย่างที่หลายๆคนเขาเขาก็แชร์มาหมายถึงว่าโค้ชอะไรนู่นนั่นนี่ผมก็ฟังเยอะเนาะก็ถ้า ถ้าเราสติแตกไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแย่ไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยและอีกอย่างหลายๆคนในใน department ของผมเองก็ก็ freak out อ่ะหลายคนแบบสติไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบ จะทำอะไรต่อไปยังไงเราก็เลยแบบเอ๊ะถ้ายิ่งเราไปแบบ คลุกคลีกับตรงนั้นมากมายก่ายกองเราก็คงจะต้องแย่ไปก็เลยต้องตั้งสติ แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมว่าจะทำอะไรได้ต่อไปส่วนตัวนี่เองเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ก็ทำอาหารส่งแล้วครับชื่อชื่อครัวกันเลยนะครับก็
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
ค่ะพูดได้
พูดได้
พูดได้ พูด พูดไปเลยค่ะ
ครับก็ครัวกันเลยเราขายอาหารเหนืออาหารใต้อะไรครบหมดเลยตอนนี้ส่งมีหลายๆศิลปินออเดอร์เข้ามาแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปออกรายการทีวีด้วยอะไรเงี้ยครับก็
พูดเลยค่ะ
ก็ถือว่า เป็นอาชีพหรืออาชีพหนึ่งถ้าเรา พลาดหรือตกงานมาจริงๆก็ก็ยังพอประทังชีวิตเราไปได้กับครอบครัวเราอยู่ครับ
เยี่ยมมากปรบมือ คุณหนูดีคะ หลังจากที่เราได้ฟังแล้ว คุณผู้ฟังจริงๆ ชีวิตก็ตอนนี้ต้องต่อสู้มากๆ แต่กำลังใจเต็มเปี่ยมเนาะ
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็ขอเออเมื่อกี้ฟังชื่อเราสะกดไม่ถูกช่วยสะกดหน่อยได้ไหมคะพอดีชอบอาหารใต้เผื่อไปอุดหนุน
อ๋อครัวกะเลยครับ มีเพจเป็น Facebook เรียบร้อย
กะเลยก็
กอไก่สระอะแล้วก็สระเอลอลิงยอยักษ์เหรอคะ
เลย ใช่ครับ
โอ้เก๋ครัวกันเลย นี่นี่นี่แนะนำเดี๋ยวคุณผู้ฟังอ่ะมาฝากร้านกับเรา เพราะว่าเรามีช่วง Met Market ตอนกลางคืน แล้วก็ให้ฝากร้านฟรียังไงก็เขียน inbox มาในเพจ MET หนึ่งศูนย์เจ็ด ส่งรูปส่งอะไรมานะคะ
โอ้ได้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
นอนอนอโอ้ดีมากคือหนูดีเห็นว่าหลายๆคนอ่ะหันมาคือคือเข้าใจเลยว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยคือทำอาชีพคือเวลาเราเรียนจบมาเราก็ทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งไปเนาะแต่หลายๆคนน่ะคือมีฝีมือทำอาหารแต่ไม่ค่อยได้โชว์ทำให้เพื่อนกินเท่านั้นแหละเวลามีปาร์ตี้หรือว่าเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายอาหารมาก่อนหรืออะไรแต่ตัวเองไม่ได้ทำอาหารพอถึงช่วงวิกฤตตอนเนี้ยเอาทักษะอาหารเดิมเนี่ยแหละมาทำอาหาร delivery ขายแล้วกลายเป็นว่าขายดีหลายๆคนขายดีมากๆก็คิดว่าถือเป็นโอกาสที่เราได้ลองชิมฝีมือกันละกันเนาะช่วงนี้เพราะว่าใช่ไหมคะถ้าเป็นเวลาปกติคงไม่ได้มีใครมานั่งทำอาหารเพราะอาชีพหลักมันก็มีอะเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นขายอาหารอยู่โอ้แต่อาหารใต้นี่ของโปรดเลยนะคะเมนูไหนๆก็ไหนๆถามเนาะเมเมนูเด็ดๆมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ครับ มีขนมจีนน้ำยาปูนะครับอ่าแล้วก็มีขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ยลาบคั่วโอ้เยอะแยะไปหมดเลยน่าอยากจะเชิญ
โอ้โห โอ้
นี่หิวเลยนะเนี่ย
เข้าไปดูในแฟนเพจผมนะครับ
ค่ะ
เลยที่ Facebook อะครับ
อืม
โอ้โห
ยุค หิว หิว นี่พูดจริงๆว่าหิว <laughs> อยากจะกินนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของการที่โอเคเรารู้และเราต้องมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็อะไรที่มันอยู่ในปัจจัยสี่โดยเฉพาะอาหารเนี่ย ถ้าเรามีรสมือที่ดี มีช่องทาง เราก็สามารถที่จะแบบว่าเอามาหล่อเลี้ยงตัวเองได้ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปุ๊เป้ดูข่าวว่าไอ้ the new normal เนี่ยคุณหนูดีคุณผู้ฟัง
อืม
เหมือนกับว่า ในตอนนี้เราอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมและเพราะเรื่องธุรกิจออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นประตูบานใหม่ที่กำลังจะเปิดกว้างขึ้น ฉะนั้นหากใครที่ค่อนข้างโลเทคเหมือนดิฉันเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรู้ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดออนไลน์ หรือว่าจะตัดต่อคลิปเพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของเราให้ดูดีดูเก๋
ใช่ใช่มันมันคงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะมันคง
ใช่เลยครับ
อืม
กลับเป็นเหมือนเดิมเป๊ะๆได้ยากอ่ะเราก็คงที่เขาบอกแหละ new normal ความปกติใหม่มันก็คงต้องเกิดขึ้นก็ช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงนี้เนาะเราก็เป็นกำลังใจให้กันสุดๆนะคะใครที่ที่พอจะทำอะไรได้ทำเนาะเราก็ดีดีใจมากๆนะคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามาแชร์แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับไปทำงานเดิมแล้วใช่ไหมคะคือพักพักยาวเท่าไหร่คะ
เอ่อตอนนี้พักยาวจะเป็นเดือนแล้วครับผมแล้วก็อาจจะจะคือคือวันนี้เองเนี่ยกำลังกำลังเดินทางเข้าไปที่ทำงานเพื่อจะไปฟังอ่าจากอ่าเจ้าของว่าเขาจะปิดกิจการเลยไหมหรือว่าเขาจะดำเนินกิจการต่อตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปก็หวังว่าจะจะมีข่าวดีมาบ้างให้มีกำลังใจบวกขึ้นมาแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีไม่มีข่าวดีก็ก็ก็ตั้งสติไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าจะทำอะไรต่อไปยังไงแบบนี้ครับ
โอ้ โอ้ เนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทั้งพนักงานแล้วก็เจ้าของกิจการเพราะว่าเห็นหนูดีคุยกับเพื่อนหลายคนที่เป็นเจ้าของกิจการบางทีเราก็ลืมนะว่าเพื่อนเราทำกิจการที่มันผลกระทบรุนแรงอะไรเงี้ยก็คุยกันเล่นๆบอกว่าเป็นไงบ้างเขาบอกช่วงนี้ก็มีแต่จ่ายออกอย่างเดียวจ้าปิดจ้าก็สู้ๆนะคะเพราะมันหลายกิจการนะเนาะที่แบบ
ครับ <laughs>
ใช่ไหมคะบางทีแม้กระทั่งกิจการใหญ่ๆเราได้ยินแบบสายการบินหรืออะไรเขาก็บอกว่าสายป่านเขาพอแค่สามเดือนถ้าไม่มีเงินกู้เข้ามาสามเดือนก็ต้อง bye bye กับสายการบินนั้นเราฟังเราก็แบบโอ้โหสามเดือนสำหรับอะไรที่เนาะ
อืม
ใหญ่ที่พวกเราก็ใช้บริการกันเยอะเนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดนิดนึงก็เป็นกำลังใจทุกคนเนาะไม่ว่าพนักงานหรือเจ้าของกิจการเนาะช่วงนี้จริง
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วขอบคุณมากๆเลยที่โทรมานะคะ ส่งกำลังใจให้แล้วรับไปหนึ่งจุ๊บ นี่ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัส
สวัสดีค่ะ
We love to share.